วิธีปลูกมันฝรั่งขั้นแรกเราก็จะเตรียม วิธีนี้ก่อนเลยค่ะ ตัดครึ่งหนึ่ง อันนี้เป็นแบบว่าไว้ปลูกนะคะอันนี้เขาออกตาแล้วนะทิ้งไว้ให้ออกตาแล้วก็ ตัดครึ่งหนึ่งแบบนี้เนาะ แบ่งที่มันเป็นตากับตาแบบนี้ออกเนาะอันนี้มันจะงอกเนาะ อันนี้จะเอาไปตากก่อนค่ะ ตากนะคะผ่าครึ่งอันนี้หนึ่ง สองแล้วก็ครึ่งไปเลย นี่เป็นพันธุ์ฮอกไกโดนะคะ อันนี้เป็น มันฝรั่ง เอามาผ่าครึ่งแล้วก็ตากแดด ไว้ปลูกนะคะนี่ เราจะปลูกวันนี้พรุ่งนี้แหละ เป็น มันฝรั่งที่เราตากได้ประมาณ3 วันแล้วนะคะ ตากแดดไว้นะคะ ตากเพื่อไม่ให้มันฝรั่งเนี่ยเขาเน่านะคะ ให้เขาแห้งก่อนแล้วเราค่อยเอาไปปลูกค่ะ